ทุกสิ่งที่เกิดล้วนมาจากเหตุแห่งกรรม ในโลกที่หมุนเวียนไม่หยุดยั้งนี้ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกลมหายใจ ทุกความรู้สึก ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนมีเหตุที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง กฎแห่งกรรมไม่ใช่เพียงคำสอนเก่าที่ใช้เตือนใจ แต่เป็นกฎแห่งธรรมชาติที่ดำเนินอยู่ทุกขณะ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ กรรมก็ยังทำงานอย่างเงียบงามและมั่นคง ทุกการกระทำ ทุกคำพูด ทุกความคิด เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหย่อนลงในดินแห่งจิตใจ วันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาเหมาะสม เมล็ดนั้นย่อมงอกงามตามเหตุปัจจัย บางเมล็ดให้ผลเป็นความสุข บางเมล็ดให้ผลเป็นความทุกข์ แต่ไม่มีเมล็ดใดสูญหายไปเลย เพราะธรรมชาติไม่ลืมสิ่งที่เราทำไว้ กรรมคือครูผู้ซื่อตรงที่สุดในชีวิต ไม่ว่าชีวิตเราจะสูงหรือต่ำ สุขหรือเศร้า สิ่งเหล่านั้นคือบทเรียนจากกรรมที่เราสร้างไว้ในอดีต ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ กรรมดีให้ผลเป็นความสบายใจ ความสมหวัง ความร่มเย็น ส่วนกรรมชั่วให้ผลเป็นความคับแค้น เจ็บปวด และความวุ่นวายในใจ แต่ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเรา หากเพื่อให้เราตื่นรู้และหยุดสร้างกรรมซ้ำ เมื่อเข้าใจกรรม ใจจะไม่โกรธใครอีก เมื่อถูกกระทำเราจะไม่รีบตอบโต้ เพราะรู้ว่านั่นคือผลของเหตุเก่าที่เราผูกไว้เอง การโกรธกลับไปย่อมสร้างเหตุใหม่ที่จะย้อนมาทำร้ายเราในวันหน้า การให้อภัยจึงไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะเราต้องการปลดปล่อยตัวเองจากพันธะของกรรม ทุกข์ไม่ได้มาทำลายชีวิต แต่มาเตือนให้เราหยุดหลง บางครั้งชีวิตต้องพัง เพื่อให้เรามองเห็นว่าเราสร้างเหตุไว้ผิดทาง ความทุกข์คือกระจกสะท้อนให้เห็นว่าใจเรายังไม่เข้าใจ ยังไม่ปล่อย ยังไม่ละ เมื่อเข้าใจว่าเหตุแห่งทุกข์คือกรรมที่เราทำไว้ ใจจะไม่ตีโพยตีพายอีกต่อไป แต่จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะยอมรับ ปล่อยวาง และสร้างเหตุใหม่ที่ดีกว่าเดิม กรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการสอน ในทุกความผิดพลาดมีเมล็ดแห่งปัญญาซ่อนอยู่เสมอ เมื่อเรากล้ายอมรับความจริง เราจะได้เห็นบทเรียนของกรรมอย่างชัดเจน ทุกครั้งที่เราอดทนต่อความไม่พอใจ ทุกครั้งที่เราให้อภัย ทุกครั้งที่เราเลือกทำดี แม้ไม่มีใครเห็น เหล่านี้คือการเขียนบทใหม่ให้ชีวิต เป็นการสร้างเหตุใหม่ที่งดงามกว่าเดิม เมื่อเข้าใจกรรม ใจจะไม่โกรธใครอีก เมื่อถูกกระทำเราจะไม่รีบตอบโต้ เพราะรู้ว่านั่นคือผลของเหตุเก่าที่เราผูกไว้เอง การโกรธกลับไปย่อมสร้างเหตุใหม่ที่จะย้อนมาทำร้ายเราในวันหน้า การให้อภัยจึงไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะเราต้องการปลดปล่อยตัวเองจากพันธะของกรรม ทุกข์ไม่ได้มาทำลายชีวิต แต่มาเตือนให้เราหยุด บางครั้งชีวิตต้องพัง เพื่อให้เรามองเห็นว่าเราสร้างเหตุไว้ผิดทาง ความทุกข์คือกระจกสะท้อนให้เห็นว่า ใจเรายังไม่เข้าใจ ยังไม่ปล่อย ยังไม่ละ เมื่อเข้าใจว่าเหตุแห่งทุกข์คือกรรมที่เราทำไว้ ใจจะไม่ตีโพยตีพายอีกต่อไป แต่จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะยอมรับ ปล่อยวาง และสร้างเหตุใหม่ที่ดีกว่าเดิม กรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการสอน ในทุกความผิดพลาดมีเมล็ดแห่งปัญญาซ่อนอยู่เสมอ เมื่อเรากล้ายอมรับความจริง เราจะได้เห็นบทเรียนของกรรมอย่างชัดเจน ทุกครั้งที่เราอดทนต่อความไม่พอใจ ทุกครั้งที่เราให้อภัย ทุกครั้งที่เราเลือกทำดีแม้ไม่มีใครเห็น เหล่านี้คือการเขียนบทใหม่ให้ชีวิต เป็นการสร้างเหตุใหม่ที่งดงามกว่าเดิม ผู้มีปัญญาจะไม่กลัวกรรม แต่จะเคารพกรรม เพราะรู้ว่ากรรมคือกระบวนการแห่งความยุติธรรมในจักรวาล ไม่มีผู้ใดหนีผลของตนได้ แต่ก็ไม่มีผู้ใดถูกตรึงอยู่กับผลกรรมเดิมตลอดไป เมื่อเราตั้งใจสร้างเหตุใหม่แห่งความดี เมล็ดพันธุ์นั้นจะค่อยๆเปลี่ยนเส้นทางของชีวิตให้เบิกบานขึ้น แม้ผลเก่ายังไม่สิ้น แต่ผลใหม่ก็เริ่มงอกงามพร้อมกัน การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงไม่ทำอะไรเลย แต่คือการทำด้วยใจที่เข้าใจ ไม่ยึดติดกับผล ไม่หวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจตน เพราะรู้ว่า เราควบคุมได้เพียงเหตุ แต่ไม่อาจบังคับผลได้ การเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจสงบ แม้ผลจะไม่เป็นดังหวัง ใจก็ไม่สั่นไหว เพราะรู้ว่าทำดีที่สุดในเหตุของตนแล้ว เมื่อเห็นเหตุแห่งกรรม เราจะเริ่มเห็นหนทางแห่งอิสรภาพ เราไม่ต้องหนีจากกรรม แต่อยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน เรียนรู้จากมัน และสร้างเหตุใหม่แห่งความดี ความเมตตาและปัญญา เมื่อทำเช่นนี้ กรรมเก่าจะค่อยๆคลี่คลาย เหมือนเชือกที่ถูกคลายปม ใจจะเบา โลกจะเปลี่ยน เพราะเราไม่จมอยู่ในอดีต แต่ก้าวเดินด้วยสติและความเข้าใจ
กรรมคือกระจกสะท้อนใจ ทุกสิ่งที่เกิดภายนอกคือภาพสะท้อนของภายใน เมื่อใจสงบ โลกภายนอกก็สงบ เมื่อใจวุ่นวาย โลกภายนอกก็วุ่นตาม เมื่อเข้าใจกรรม เราจะหยุดโทษผู้อื่น หยุดโทษโชคชะตา แล้วหันกลับมาเรียนรู้ใจของตนเอง เพราะที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของเหตุทั้งหมด เพราะฉะนั้นจงทำเหตุให้ดี แล้วผลจะดีเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องโทษใคร จงเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่เกิดล้วนมาจากเหตุแห่งกรรม และทุกกรรมล้วนมีทางดับได้ หากเรามีสติเห็นตามจริง และเลือกสร้างเหตุแห่งปัญญา แทนเหตุแห่งความหลง เมื่อเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดล้วนมาจากเหตุแห่งกรรม ใจของเราจะค่อยๆคลายจากความสงสัยในความเป็นไปของชีวิต โลกนี้ไม่เคยผิดพลาดแม้แต่น้อย สิ่งที่ดูเหมือนบังเอิญไม่เคยบังเอิญ สิ่งที่ดูเหมือนโชคดีหรือโชคร้าย ล้วนเป็นผลจากการกระทำในอดีตของเราเองทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดหล่นจากท้องฟ้าโดยไม่มีเหตุปัจจัยรองรับ กรรมคือเส้นใยแห่งเหตุและผลที่ร้อยโยงชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หมุนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร
กรรมเก่าที่เราทำไว้แล้ว แม้จะจางหายไปจากความจำ แต่ไม่เคยหายไปจากสภาวะของจิต มันรอเวลาเหมาะสมที่จะให้ผล เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังอยู่ใต้ดิน บางเมล็ดงอกไว บางเมล็ดใช้เวลานาน แต่ไม่มีเมล็ดใดสูญเปล่า ผลแห่งกรรมจึงไม่จำเป็นต้องเกิดทันที และบางครั้งก็ไม่เกิดในชาติเดียว แต่จะสืบต่อไปจนกว่ากำลังแห่งกรรมนั้นจะหมด
ผู้มีปัญญาย่อมมองเห็นว่า การจะหลุดพ้นจากวงจรของกรรม ต้องเริ่มจากการรู้เท่าทัน ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่คือการยอมรับอย่างสงบ รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คือผลแห่งเหตุที่เราเคยทำไว้ แล้วตั้งใจสร้างเหตุใหม่ด้วยใจบริสุทธิ์ เพื่อไม่ผูกพันเพิ่ม หากวันนี้ชีวิตพบกับความทุกข์ ความสูญเสีย ความผิดหวัง หรือความเจ็บปวด อย่าเพิ่งโทษใคร อย่าเพิ่งถามว่าทำไมมันต้องเกิดกับเรา เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เคยผิดที่ผิดเวลา หากเรารู้จักมองด้วยตาแห่งธรรม เราจะเห็นว่าความทุกข์คือบทเรียนที่กรรมส่งมาให้ เพื่อสอนให้เราตื่นรู้จากความหลงที่เคยมี เมื่อทุกข์มาอย่าหนีมัน แต่ให้เรียนรู้จากมัน ทุกข์เป็นผลที่เกิดขึ้นเพื่อเปิดประตูให้เราเข้าใจเหตุเดิม หากเรายอมรับความจริงว่าเหตุเก่าไม่ดี เราจะเกิดความตั้งใจสร้างเหตุใหม่ที่ดีขึ้น นี่คือหนทางแห่งการเปลี่ยนกรรมโดยไม่ต้องรอชาติหน้า ความทุกข์บางอย่างในชีวิตเกิดจากการยึดมั่นถือมั่น เพราะเรายังอยากให้สิ่งต่างๆเป็นตามใจเรา แต่ธรรมชาติไม่เดินตามใจใคร เมื่อเรายอมปล่อยวาง ใจจะเบา ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะเราไม่ยึดกับมันอีกต่อไป ปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละเลย แต่หมายถึงการเข้าใจและไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ในใจ ผู้ที่เห็นเหตุแห่งกรรมจะไม่โกรธใครอีก เพราะรู้ว่าทุกคนต่างทำไปตามเหตุของตน คนที่ทำร้ายเราก็ทำเพราะเขายังมีเหตุแห่งความหลงอยู่ในใจ เราเองก็เคยทำเช่นเดียวกันในอดีต ไม่มีใครดีหรือชั่วตลอดไป ทุกคนล้วนอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ของกรรมทั้งสิ้น ดังนั้นการให้อภัยจึงการตัดกรรม ไม่ใช่เพื่อปล่อยให้คนอื่นพ้นผิด แต่เพื่อให้ใจเราไม่ต้องแบกโซ่แห่งความแค้นไว้ต่อไป เมื่อใจให้อภัย ใจจะสงบ เหมือนสายน้ำที่หยุดไหลเชี่ยว กรรมเก่าที่เคยรุนแรงก็จะค่อยๆอ่อนแรงลง เพราะเราไม่เติมเชื้อใหม่ให้มันอีก การดับกรรมไม่ใช่เรื่องลึกลับ หากเพียงเราหยุดสร้างเหตุใหม่แห่งความทุกข์ กรรมเก่าก็จะจบลงโดยธรรมชาติ เหมือนเปลวไฟที่มอดดับเมื่อไม่มีเชื้อให้เผา
สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่า ทุกขณะในชีวิตคือการสร้างกรรมใหม่ ไม่ใช่เพียงตอนเราทำสิ่งใหญ่ๆ แต่แม้ความคิดเล็กๆ ก็เป็นเหตุแห่งกรรมได้ทั้งสิ้น ความโกรธหนึ่งครั้ง คือการสร้างเหตุให้เกิดความไม่สบายใจ ความเมตตาหนึ่งครั้ง คือการสร้างเหตุให้เกิดความสุขในอนาคต ทุกความรู้สึกและการกระทำของเรา คือเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตที่เรากำลังเพาะอยู่ในขณะนี้ เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว เราจะเริ่มระมัดระวังในทุกอิริยาบถ จะไม่พูดโดยขาดสติ จะไม่คิดโดยไร้เมตตา จะไม่ทำโดยประมาท เพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่ออกจากใจเราย่อมย้อนกลับมาสู่ใจเราเสมอ กรรมคือกระจกสะท้อนการกระทำ เมื่อเรายิ้มให้โลก โลกก็จะยิ้มตอบ เมื่อเราปล่อยเมตตาออกไป ความสุขก็จะกลับคืนมาหาเราในรูปแบบที่งดงามที่สุด
ทุกคนในชีวิตเรา ไม่ว่าจะมาดีหรือมาร้าย ล้วนเป็นผลของกรรมที่เคยผูกกันไว้ในอดีต บางคนมาเพื่อให้เราชดใช้ บางคนมาเพื่อให้เราเรียนรู้ และบางคนมาเพื่อเตือนให้เรากลับเข้าสู่ทางแห่งธรรม ไม่มีใครเข้ามาโดยบังเอิญ และไม่มีใครอยู่กับเราโดยตลอด เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเริ่มรู้จักขอบคุณทุกสิ่ง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นครูแห่งกรรมที่มาสอนเรา เมื่อมองเห็นโลกตามความจริง เราจะรู้ว่า การโทษผู้อื่นคือการเพิ่มกรรม การให้อภัยคือการดับกรรม การทำความดีคือการสร้างเหตุใหม่ การมีสติคือการป้องกันไม่ให้เหตุชั่วเกิดขึ้นอีก และการเข้าใจธรรมะคือหนทางหลุดพ้นจากการเวียนว่ายในวัฏฏะ ชีวิตนี้จึงไม่ใช่การหลีกหนีกรรมเก่า แต่คือการใช้กรรมเก่าเป็นทางเรียนรู้เพื่อสร้างเหตุใหม่ที่บริสุทธิ์กว่าเดิม ไม่มีใครในโลกนี้ที่กรรมเปลี่ยนไม่ได้ หากใจยอมรับและปรับเปลี่ยน เหมือนเมล็ดที่งอกใหม่จากดินเก่า เมื่อได้รับแสงแห่งปัญญา มันก็เติบโตได้อย่างงดงาม